คุณแม่ยังสาวว่าจ้างจิตรกรหนุ่มให้มาซ่อมแซมภาพวาดล้ำค่าที่เป็นมรดกตกทอดของผู้เป็นพ่อ แต่สิ่งที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้รอยแตกของภาพนั้น กลับสร้างความหวาดผวาและความสยองขวัญเกินกว่าที่เธอจะรับมือได้เรื่องราวของภาพหวาด Crack จะเป็นอย่างไร มีความสนุกสนานและมีความสยองขวัญมากแค่ไหน เชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับภาพหวาดเล่าเรื่องราวของรุจาหญิงสาวที่อาศัยอยู่ในต่างประเทศ เธอต้องห่างจากสามีชาวต่างชาติอันเป็นที่รัก เธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่คอยดูแลราเชล ลูกสาวที่มีอาการผิดปกติทางสายตา และเธอต้องเร่งหาเงินจำนวนมากเพื่อมาผ่าตัดดวงตา ก่อนที่ดวงตานั้นจะบอดสนิทแต่แล้วอาของเธอก็เดินทางมาหาถึงห้องที่เธอพักพร้อมกับบอกข่าวร้ายว่าพ่อของเธอนั้นได้เสียชีวิตลงไปแล้ว และเธอต้องหอบลูกอันเป็นที่รักกลับสู่ประเทศไทยเพื่อไปจัดการอะไรบางอย่าง ที่คฤหาสน์หลังใหญ่กลางป่าคือบ้านของเธอ แต่สิ่งที่สำคัญก็คืออาได้บอกว่าภาพวาดหญิงสาวสองภาพที่พ่อของเธอวาดเอาไว้ ซึ่งถูกขายไปก่อนหน้านี้นั้น ได้กลับคืนมาเป็นสิทธิของเธออีกครั้ง เนื่องจากผู้ซื้อไปก่อนหน้านี้ก่อเหตุสะเทือนขวัญฆ่าภรรยาและลูกรวมถึงตัวเองนั้น พร้อมกัน4ศพ ซึ่งก่อนจะก่อเหตุก็ได้ส่งภาพนี้กลับคืนมาแล้วบอกว่า ขอส่งเธอกลับคืนมายังเจ้าของ อาได้บอกกับรุจาว่าจะมีคนมาซื้อภาพวาดสองภาพนี้ราคาหลายล้านบาท แต่ต้องซ่อมแซมภาพซะก่อน พร้อมกับเสนอให้ลูกชายของเขาเป็นผู้ซ่อมแซมภาพวาดเอง ซึ่งรุจาก็ได้กำชับกับอาว่าเมื่อสามารถขายภาพได้แล้ว ก็ให้ขายบ้านหลังนี้ทิ้งไปซะเลย ระหว่างที่รุจาและลาเชลอาศัยอยู่ในบ้าน เธอก็ได้เห็นสิ่งผิดปกติหลายอย่าง เป็นดวงวิญญาณของหญิงสาวคนหนึ่งที่มีความอาฆาตมาก และมักจะเกิดขึ้นกับลูกสาวของเธอ เช่นผ้าแพรสีแดงมาคล้องคอลูกสาวของเธอ และวันหนึ่งเธอฝันว่าดวงวิญญาณหญิงสาวตนนั้นตามหลอกหลอนเธอหมายจะเอาชีวิต มีอยู่วันหนึ่งลูกสาวของเธอหายไปจากบ้าน รุจาออกตามหา แล้วเธอก็เข้าไปในสตูดิโอวาดภาพ เธอจ้องมองไปยังรูปภาพทั้งสอง แล้วเธอก็เห็นที่ด้านหลังของภาพนั้น มีกองผ้าวางอยู่ และเหมือนกับว่ามันมีร่างคนอยู่ภายใน กองผ้าค่อยๆลุกขึ้นยืน จากนั้นผ้าก็พุ่งเข้าใส่เธอ แล้วเธอก็รีบหนีออกมาจนได้รุจากับแม่บ้านออกตามหาราเชลในป่าแต่ก็ไม่พบ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือราเชลนั้นออกเดินเข้าไปในป่าลึก ราวกับว่ามีคนพาเดินออกไป และในระหว่างที่งูกำลังจะฉกราเชลนั้น ชายคนหนึ่งก็เข้ามาช่วยดึงเธอออกมาจนได้ และเขาก็คือทิม ลูกชายของอาที่เข้ามาซ่อมแซมภาพวาดนั่นเอง ทีมพบว่าภาพวาดทั้งสองภาพนั้นมีความเสียหายมากโดยเฉพาะส่วนที่สีแตกนั้นพบว่าเป็นภาพที่มีบางอย่างซ่อนอยู่เบื้องหลังและบางสิ่งบางอย่างที่ถูกซ่อนเอาไว้นี้มันก็คือความลับอันเลวร้ายที่พ่อของรุจาได้กระทำไว้กับใครคนใดคนหนึ่งอันเป็นต้นเหตุของเรื่องราวสุดสยองขวัญที่เกิดจากภาพวาดหญิงสาวที่ถูกพันธนาการโดยผ้าแดงและอาถรรพ์จากภาพวาดนั้นหมายจะเอาชีวิตของทุกคนเรื่องราวของภาพหวาดจะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องไปติดตามรับชมต่อได้ทาง Netflix เองเลยนะครับ Crack หรือภาพหวาดก็เป็นโปรเจกต์ภาพยนตร์ที่เป็นการร่วมทุนสร้างระหว่าง 4 ประเทศเลยนะครับได้แก่เกาหลีใต้ สิงคโปร์ ไต้หวันและไทยนะครับโดยได้สุรพงษ์เพลินแสงเป็นผู้กำกับนำแสดงโดยนิชคุณหาระเวชกุลไอดอลซูเปอร์สตาร์จากวง 2PM ของเกาหลีใต้ที่เคยฝากผลงานการแสดงมาแล้วอย่างน้องพี่ที่รักที่ฉายในปี 2561 มาร่วมรับบทเป็นทีมช่างซ่อมแซมภาพนะครับและได้นางเอกคือแพทชยานิชชาญสง่าเวชนักแสดงสาวเจ้าบทบาทจากซีรีส์เรื่องเคว้งของ Netflix แหละนะครับซึ่งเธอนั้นมารับบทเป็นรุจาที่ต้องเผชิญหน้ากับภาพวาดอาถรรพ์และนีน่านัชชาเจสสิก้าพาโดวันรับบทเป็นราเชลครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอบอกว่าการใช้ชื่อของหนังว่าภาพหวาดเป็นความคิดที่ดีและรู้สึกว่าผ่านการกลั่นกรองมาแล้วเป็นอย่างดีไม่น้อยเลยนะครับเพราะมันเป็นการเล่นกับคำนะฮะเล่นกับความหมายที่ดีครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อถึงภาพวาดบวกกับความหวาดกลัวแล้วเมื่อเอามารวมกันจึงเกิดคำว่าภาพหวาดขึ้นมานะฮะดังนั้นการใช้ชื่อหนังว่าภาพหวาดนี้จึงเปรียบเสมือนกับการตีหัวเข้าบ้านได้อย่างดีเมื่อเราถูกตีหัวเข้ามาแล้วจากนั้นเราก็ต้องรุ้นไปว่าจะสนุกหรือน่ากลัวมากน้อยแค่ไหนตามเนื้อเรื่องที่เราจะต้องรู้สึกหรือสัมผัสเอาเองนะครับ โดยบรรยากาศโดยรวมของเรื่องโดยเฉพาะ production นั้นส่วนตัวแล้วผมก็รู้สึกว่าเหมือนเราดูหนังผีจากเกาหลีใต้เลยไม่น้อยนะฮะการออกแบบผีก็ถือว่าใช้ได้นะฮะมีความน่ากลัวจังหวะการหลอกหลอนหรือจังหวะการสร้างความน่ากลัวและจังหวะการตื่นตกใจนั้นทำออกมาได้ดีครับดูไปแล้วเราก็รู้สึกว่ามีความระทึกขวัญตามไปหลายจังหวะเลยนะฮะแล้วก็ตกใจตามด้วยครับดังนั้นในด้านของผีการสร้างความหวาดกลัวก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ส่วนตัวของผมนะครับชอบแนวคิดหนึ่งที่เกี่ยวกับงานศิลปะโดยเฉพาะการยกตัวอย่างภาพโมนาลิซาของลีโอนาร์โด ดาวินชีที่แสดงไว้ในพิพิธภัณฑ์ลูฟร์นะครับที่มีการอธิบายว่าดวงตาของโมนาลิซานั้นมีความพิเศษบางอย่างไม่ว่าเราจะมองเธอจากจุดไหนหรือมุมไหนสายตาของเธอนะฮะก็จะจ้องมองเราด้วยครับแล้วหนังก็ได้เอาจุดนี้มาใช้สร้างความสยองขวัญให้กับภาพวาดในหนังได้อย่างดีมากนะครับก็เอาเป็นว่าฉากนี้ถ้าเราได้ดูนะฮะก็ต้องตกใจตามกันเลยทีเดียวครับ การเล่าเรื่องนั้นก็รู้สึกว่าค่อนข้างช้าเลยนะฮะ รู้สึกว่าเนื้อเรื่องนั้นมันไม่ค่อยจะมีอะไรมากมาย ก็เอาแค่การเปิดตัวพระเอกของเรื่องก็ปาไปกว่า 30 นาทีแล้วนะครับ หนังกลับมาเร่งเอาช่วง 30 นาทีสุดท้าย และรู้สึกว่ามันเร่งเกินไปจนไม่สามารถเก็บรายละเอียดได้หมด โดยเฉพาะตัวละครของเรื่องที่สำคัญที่เป็นตัวที่เป็นจุดเปลี่ยน หรือจุดหักมุมของเรื่องนั้นดูแล้วก็รู้สึกว่างง ว่าเขาเป็นแบบนั้นได้ยังไง จุดที่น่าสงสัยที่สุดก็ขอแอบบอกว่าเป็นเรื่องของเพศสภาพของเขานั่นแหละนะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงก็ตามนะฮะ ต้องไปชมเอาเองครับ ในด้านพฤติกรรมของตัวละครถือว่าใช้ได้ครับ แต่ก็แน่นอนว่ามันไม่ค่อยจะรู้สึกสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่ โดยเฉพาะการตัดสินใจและการกระทำของตัวละครบางตัวที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีน้ำหนักสักเท่าไหร่เลยนะครับ พฤติกรรมของรุจาดูแล้วก็รู้สึกว่าน่ารำคาญตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่น การที่เธอเห็นผีตลอดทั้งเรื่อง แต่เมื่อลูกสาวเล่าอะไรให้เธอฟังก็กลับไม่เชื่อ พฤติกรรมนี้เราต้องทนตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับ แต่เขาก็สามารถอธิบายพฤติกรรมของรุจาในประเด็นนี้ในตอนจบได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะฮะ โดยเสนอในประเด็นโดยคำพูดของตัวละครที่ว่าถ้าเราทำเป็นมองไม่เห็น มันจะทำอะไรเราไม่ได้ และการที่ทำให้ตัวละครมองไม่เห็น หรือทำเป็นมองไม่เห็นนี่แหละนะครับ มันจึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสยองขวัญนั่นเองแหละนะครับ ในด้านการแสดงนั้นทุกคนก็สามารถแสดงได้ดีนะฮะ ตัวของนิชคุณเองก็เล่นได้ดีนะครับ ดูแล้วรู้สึกเลยนะครับว่าการได้รับการเคี่ยวกำจากเกาหลีใต้มานานมากนั้นนะฮะ มันสามารถทำให้เขากลายเป็นนักแสดงที่ดีได้เลยนะครับ ส่วนนางเอกของเรื่องก็เล่นได้ดีมากฮะ มันดีมากกว่าที่เธอแสดงในซีรีส์เรื่องเคว้งซะอีกนะครับ ส่วนนักแสดงเด็กก็เล่นได้ดี นักแสดงประกอบก็เล่นได้ดีทุกตัวละครเลยนะครับ แม้ว่าพฤติกรรมหลายอย่างของตัวละครนั้น ดูแล้วจะมีความเป็น over acting มากไปก็ตามครับ แม้จะเป็นหนังสยองขวัญแต่ในด้านภาพและเหตุการณ์บางอย่างก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความเป็นหนังแฟนตาซีร่วมอยู่ด้วยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงท้ายของเรื่อง ส่วนตัวแล้วรู้สึกว่ามันยังไม่ลงตัวมากนักนะฮะ มันทำให้รู้สึกขัดใจและฉุดความน่ากลัวของหนังลดลงไปเลยนะครับ ขอเตือนอยู่อย่างหนึ่งนะครับ หลายภาพหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่องนั้นค่อนข้างมีความรุนแรง และไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนะครับ ดังนั้นควรจะได้การรับคำแนะนำจากผู้ปกครองในระหว่างการรับชมจะดีมากเลยนะครับ อย่างไรก็ตามบทสรุปของเรื่องนั้นก็รู้สึกว่าค่อนข้างขัดใจไม่น้อย บทมันไม่ค่อยลงตัวนะฮะ แม้จะมีความเชื่อมโยงระหว่างตัวละครกับผี และตัวละครตัวร้ายของเรื่อง แต่หนังก็เล่าไม่ละเอียดทิ้งช่องโหว่เอาไว้อย่างมากมาย จุดจบของตัวละครร้ายในเรื่องนั้นมันก็ง่ายเกินไป ง่ายจนรู้สึกว่ามันตั้งใจและทำให้เราไม่เชื่อเลยครับ กล่าวโดยสรุปแล้วกันนะครับ ภาพหวาด Crack จะมีความโดดเด่นในด้านความน่ากลัว ความระทึกขวัญ ความสยองขวัญ แต่ก็มีปัญหาในด้านการเล่าเรื่องนะครับ โดยเฉพาะการสรุปเรื่องและการเปิดเผยตัวละครสำคัญของเรื่องบางตัว ที่มันขาดความสมเหตุสมผลไปมาก ส่วนตัวแล้วจึงทำให้รู้สึกว่าภาพหวาดยังไม่ใช่หนังผีที่ดี ยังไม่สามารถกลับคืนฟอร์มหนังผีที่ดีได้ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของหนังผีไทย หรือหนังผีจากเกาหลีใต้ก็ตามนะครับแต่ถ้าหากใครชอบดูหนังผีอยู่เป็นทุนอยู่แล้วนะฮะ อยากเสพเพียงแค่ความน่ากลัวความตื่นตกใจก็ถือว่าพอได้ หรือถ้าใครเป็นแฟนของนิชคุณ อยากดูการแสดงของเขาแล้วล่ะก็เชื่อว่าภาพหวาดจะไม่ทำให้ผิดหวังครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบภาพหวาดเอาไว้ที่ 6.5 เต็ม 10 คะแนนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิป กดติดตามช่องและก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปรีวิวหนังครั้งต่อไปครับ ขอบคุณครับ